ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน
เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็โดยมวลรวมแล้วถือว่าภาคตะวันออกเรายังคงได้รับผลกระทบจากมวลอากาศเย็นนะครับก็แค่อากาศเย็นอาจจะมีบางพื้นที่เท่านั้นเองที่ต่ำกว่า18องศาแล้วก็แค่ช่วงเช้ามืดหลังจากนั้นอากาศก็เข้าสู่ภาวะปกติรวมถึงกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงทำให้คุณภาพใบนั้นเสียหายกันไปมากทีเดียว แต่ประเด็นที่ผมกำลังจะนำเรียนก็คือเรื่องของภาวะดอกที่บานในเวลานี้ถือว่าเป็นการบานชุดใหญ่เลยนะครับชุดที่2ซึ่งเราจะพบปัญหาใหญ่ก็คือในสภาวะที่อากาศร้อนแห้งแล้งดอกบาน ปัญหาใหญ่ที่จะเป็นผลกระทบติดตามมานั่นก็คืออาการหนามจีบหรืออาการหนามหัวจีบซึ่งเราก็ทราบดีว่าเป็นส่วนของเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟเป็นตัวทำลายอันเนื่องมาจากความแห้งของกระแสลมความแห้งและการจัดการน้ำทำให้ดอกนั้นไม่สลัดออกมีปลอกห่อหุ้มเป็นที่หลบอาศัย เราต้องให้น้ำหนักความสำคัญตรงนี้เพราะว่าไม่เช่นนั้นทุเรียนของเราที่จะ ไป เจริญเติบโตจะจัดจำหน่ายจะกลายเป็นได้ราคาตกไซส์ก็คือเป็นหนามฉีบนั่นเอง ผมจึงอยากจะสรุปให้เป็นประเด็นว่าเพลี้ยไฟเป็นตัวทำลายครับ ตัวปลอกหรือตัวส่วนของดอกที่ห่อหุ้ม เป็นตัวที่จะปกป้องไม่ให้สารเคมีไปทำลายฉะนั้นในกระบวนการนั้นเราก็จะต้องมีการให้น้ำ ให้ ดีขึ้นมีความชื้นมากขึ้นเพื่อให้เกิดการสลัดดอกดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็ต้องช่วยทำให้ดอกนั้นหลุดออกไปและเราก็มีการใช้สารเคมีในการควบคุมเพลี้ยไฟอย่างเป็นระบบ เราต้องเข้าใจว่า ส่วนของอาการหนามที่ล้มเกิดจากแมลงคือเพลี้ยไฟเนี่ยใช้ปากเขี่ยดูด เมื่อปากเขี่ยดูดแล้วเนื้อเยื่อเหล่านั้นขาดพลังงานเขาก็จะเปลี่ยนโครงสร้าง เพราะฉะนั้น ในการจัดการทั้งระบบนี่หมายความว่า เราจะต้องให้น้ำอย่างเพียงพอเพื่อให้ความชื้น เขาไปช่วยในลักษณะของการสลัดดอกออกอันนี้ก็คือต้องเป็นแต่ละสวนแต่ละสวนไปจะบอกเป็นเวลาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าระบบน้ำต่างกัน ส่วนที่2การช่วยให้ดอกหล่นดอกร่วงเราอาจจะต้องมีการจัดการ ส่วนที่3เราใช้ปัจจัยในการควบคุมเพลี้ยไฟ และส่วนที่4ก็คือปัจจัยในเชิงบำรุงที่จะทำให้การพัฒนาผลเร็วขึ้น นั่นเป็น4ปัจจัยที่เราจะต้องนำมาใช้ในการสนับสนุนในช่วง ดอกหลังดอกบานนี้เพื่อที่จะให้ทุเรียนเรานั้น มีคุณภาพที่ดีไปตามการตลาดไม่เป็นทุเรียนหนามจีบหรือหนามหัวจีบ
สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรควรต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการจัดการในส่วนของทุเรียนในระยะดอกบานซึ่งผมก็ให้เป็นสาระความรู้ข้อมูลไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะนำเรียนต่อก็คือในช่วงวันที่ 29 วันอาทิตย์นะครับ 30 31 และ 1 ซึ่งก็จะเป็นวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ ซึ่งเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ ร้านชัยพฤกษ์ในหลายๆสาขาก็ปิดการให้บริการพี่น้องเกษตรกรเองก็จะใช้เวลาตรงนี้อยู่กับการส่งเสริม โทษนะครับการอยู่ในความสุขของช่วงปีใหม่แต่เราก็ยังคงต้องเตรียมการไว้นั่นก็คือทุกๆปีสถานการณ์ในช่วงปีใหม่เนี่ยปัญหาการระบาดของศัตรูพืชจะรุนแรงมาก ในด้านของใบก็จะเป็นในเรื่องของไรนั้นกลับมามีการระบาดรุนแรงในช่วงปีใหม่และหลายสวนครับไม่ได้สำรองยาไว้ กลายเป็นว่าพอถึงเวลาไรระบาด เราหาสารเคมีไม่ได้เพราะว่าร้านปิดกันในทุกร้าน จึงอยากจะฝากเรียนนะครับเราต้องสำรองไว้หนุนสารกำจัดไรถัดมาครับเป็นช่วงระยะดอกบานบานแล้วปรากฏว่าหางแย้ไหม้ก็มีปลอกไม่หลุด สิ่งที่เกิดขึ้นทุกปีนั่นก็คืออาการหนามจีบหรือหนามหัวจีบซึ่งเกิดจากการทำลายของเพลี้ยไฟเราต้องให้น้ำหนักความสำคัญตรงนี้ก็คงจะต้องเตรียมการไว้กับในเรื่องของสารเคมีในการควบคุมเพลี้ยไฟเราอาจจะเป็นสารพื้นฐานอย่างเช่นฟิโปนิล ถัดขึ้นมานะครับเราอาจจะใช้สารควบคู่เป็นไทยามีท็อกแซมอะเซตามีพินอิมิดาโครปิกหรือในกลุ่มอื่นๆ ที่เราควรจะต้องสำรองไว้ กลุ่มต่อมาครับที่เจอปัญหาก็คือหนอน นั้นจะ พบการระบาดหลังจากดอกบานแล้วเพราะว่าในช่วงดอกบานนั้นเราไม่ได้ทำการพ่นปัจจัยไม่ได้ทำการพ่นสารเคมีมันก็เลยกลายเป็นปัญหาหนอนซึ่งในกลุ่มนี้เราก็จะมีในกลุ่มของไซเปอร์เมทิลจะเป็นบ็อกทินหรือจะเป็นในกลุ่มต่างๆเราก็คงต้องสำรองไว้เป็นศัตรูสำคัญอีกตัวหนึ่ง ในด้านของเชื้อรานั้นเราอาจจะพบราดำอาจจะเกิดจากน้ำหวานในเรื่องของดอกบานตรงนี้ อาจจะไม่ได้รุนแรงนักแต่เราก็ควรที่จะมีสำรองไว้นะครับก็ฝากไว้เป็นประเด็นสำคัญที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คืออาการสลัดผลอาการหลุดร่วงของดอกของหางแย้ไหมหรือของผลอ่อน ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่เราต้องเข้าใจครับว่าการสลัดผลเป็นพฤติกรรมของทุเรียนที่จะลดจำนวนผลและยิ่งมาเจอสภาวะอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะยิ่งทำการสลัดมากขึ้นจากดอกที่ไม่ได้รับการผสมเกสรรวมถึงการบริหารจัดการน้ำของพี่น้องเกษตรกรที่อาจจะดีใจว่าทุเรียนเราบานเสร็จแล้วหางแย้ไหม้แล้วเราให้น้ำเต็มที่ปรากฏว่า มันเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างภายในก็จะเกิดการสลัดผลเช่นเดียวกัน ดังนั้นปัจจัยที่เราควรจะเตรียมไว้นะครับก็มีในกลุ่มของแคลเซียมเดียวโมฟุตโมโนแคลพวกแคล40พวกโฟแมกแคลเซียมบอลอน400อันนี้เป็นแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้น เราต้องเตรียมไว้ส่วนที่1ส่วนที่2ครับตัวที่จะไปลดความเครียดกระตุ้นเซลล์ทำให้เกิดขั้วเหนียวก็คืออะโทนิกส่วนที่3ครับเป็นอะมิโนพิเศษที่เป็นอะมิโนเข้มข้นแล้วก็ไปหยุดการหลุดร่วงยกตัวอย่างเช่นไซฟามิน BK นี่เป็นประเด็นปัจจัยตัวที่จะไปช่วยนะครับในการหยุดหรือลดการหลุดร่วงของดอกและหางแย้ที่เราต้องเตรียมไว้เช่นเดียวกัน คือกลุ่มปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ในทุกๆปีครับหลายสวนพอถึงเวลาแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาปัจจัยมาพ่นได้เพราะว่าวันที่ 29 30 31 ธันวาคมถึง 1 มกราคมร้านชัยพฤกษ์ในหลายๆสาขา และในร้านเคมีเกษตรส่วนใหญ่ก็จะปิดให้บริการก็จะเปิดให้บริการในวันที่2นะครับวันที่2มกราคมปี 2568 ก็ฝากเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญเรื่องแรกที่เราจะนำเสนอพูดคุยกันในเช้าวันนี้ ส่วนในด้านของสภาวะความหนาวเย็นนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราคงจะพูดว่าแค่เพียงอากาศเย็นเพราะว่าอุณหภูมิโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าถ้าหนาวนี่หมายถึงว่าอุณหภูมิในสวนและในดินเนี่ยจะต้อง อยู่ที่ประมาณ16องศาเซลเซียสต่ำลงมา ดังนั้นในช่วงเวลานี้เราอยู่ประมาณ18 19 20 21 ยังอยู่ในช่วงของอากาศหนาวซึ่งแนวทางการจัดการเพื่อที่จะให้พืชเนี่ย ได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นน้อยลงนั่นก็คือประการแรก สิ่งที่เราต้องให้น้ำหนักความสำคัญและไม่ต้องไปหาต้นทุนที่ไหนก็คือการให้น้ำหรือการบริหารจัดการน้ำ น้ำเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องให้ ในการให้นั้นเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นการให้เพื่ออะไรให้เพื่อเติมน้ำลงไปในดินคือการให้น้ำอันนั้นคือการให้น้ำปกติ แต่ถ้าในกรณีที่เกิดกระแสลมแรงอากาศเย็น บางพื้นที่อาจจะมีหนาวนะครับผมก็คง นำเรียนว่าเอาหนาวเย็นก็แล้วกันแต่ไม่ใช่หนาวอย่างเดียว นั่นหมายความว่าการให้น้ำในตอนเช้า หรือการให้น้ำเพื่อไปกระตุ้นให้พืชนั้นได้รับ น้ำน้ำจะไปกระตุ้นที่รากน้ำจะไปทำหน้าที่ไปปรับอุณหภูมิที่ผิวดินที่แห้งหรือเย็น เขาก็จะได้รับน้ำอุณหภูมิใต้พื้นดินที่ลึกลงไปที่เป็นความร้อนก็จะลอยตัวขึ้น เมื่ออุณหภูมิในพื้นดินที่อยู่ในด้านล่างลอยตัวขึ้นก็จะทำให้กระตุ้นระบบรากทำงานเมื่อรากทำงานก็เปรียบเสมือนใบได้รับแรงกระตุ้นคือจริงๆเนี่ยใบต้องส่งสัญญาณมาที่ราก นะครับแล้วรากก็จะทำงานเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าในช่วงนี้หนาวครับเราก็จะต้องใช้วิธีการเอาน้ำไปกระตุ้นที่ราก เพื่อให้รากได้รับ การกระตุ้นเสร็จแล้วเขาก็จะเชื่อมโยงกับใบใบก็จะเริ่มทำงาน นี่คือปัจจัยสำคัญในการให้เนี่ยเราอาจจะให้ในตอนเช้าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการให้ตอนเช้านั้นมันมีเหตุผลก็คือไปกระตุ้นให้เขาทำงานเพราะโดยปกติเนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะอากาศหนาวเย็นหรือกระแสลมแรงพืชจะเครียดเขาจะไม่มีการตื่นตัวเขาจะมีระบบป้องกัน คือเราต้องเข้าใจครับว่าพืชนั้นหรือ ทุเรียนเนี่ยเขาจะมีระบบในการป้องกันการสูญเสียน้ำ อย่างเช่นในช่วงบ่ายช่วงที่อากาศร้อนเราจะเห็นใบสลดใบไปหดหู่ไป ทำให้เขา มีใบ ที่ห่อเหี่ยว นั่นเป็นการป้องกัน ความสูญเสียน้ำของทุเรียนโดยกระบวนการทางธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในการป้องกันตัวนี้เนี่ยจึงทำให้น้ำในลำต้นไม่สูญเสียเมื่อไม่สูญเสียเขาก็ยังคงดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราไปปรับเปลี่ยนในช่วงที่เขาเกิดความร้อนเกิดความแห้งแล้งเกิดความหนาวเย็นและเขาเครียดเนี่ยเราไปปรับสิ่งแวดล้อมขึ้นมา ก็คือไปกระตุ้น ให้เขามีความชื้น ให้เขาได้รับน้ำ อาจจะกลายเป็นว่าทำให้เกิดการ สูญเสียน้ำ ที่อยู่ในต้นคายออกไปจากกระบวนการสังเคราะห์แสง เลยกลายเป็นว่าเรานี่เป็นการให้น้ำเพื่อไปกระตุ้น ให้เกิดการสูญเสียน้ำมากขึ้นในสภาวะที่สิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยหรือสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยในลักษณะที่ทำให้เขา คายน้ำมาก มองต่างมุมกันเลยนะครับเรื่องนี้เพราะนั้นผมจึงนำเรียนย้ำว่าการบริหารจัดการน้ำในช่วงที่จะแก้สภาวะอากาศหนาวเย็นก็จะเป็นช่วงเช้าเท่านั้น และช่วงเช้าเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้กระบวนการ เจริญเติบโตสังเคราะห์แสงกระบวนการ ผลิตพลังงานเนี่ยยาวออกไปอีก ครั้นพอถึงเวลาที่อากาศที่ไม่เอื้อเขาก็จะหยุดเมื่อเขาหยุดก็ให้เขาหยุดไปนะครับนี่คือประเด็นที่เป็นคำถามว่าทำไมต้องให้ตอนเช้าเพื่อที่จะป้องกันในส่วนของอากาศที่หนาวเย็น ปัจจัยตัวต่อมาถ้าเป็นไปได้เราก็จะต้องให้ปัจจัยในการกระตุ้นปัจจัยการกระตุ้นเหล่านี้พูดภาพรวมครับเขาเรียกว่า biostimulant จริงๆแล้วก็คือกลุ่มพลังงานหรือสารพลังงานที่ได้สกัดจากสิ่งมีชีวิตก็คือพืชและสัตว์ ยกตัวอย่างอะโทนิกไซฟามิน BK ทีโนหรือกรดอะมิโนบางชนิด ที่เป็นตัวที่ผลิตออกมา เราก็รวมเรียกรวมๆปัจจัยเหล่านี้ไม่ต้องสังเคราะห์แสงไม่ต้องผ่านกระบวนการแค่พ่นไปเขาก็สามารถที่จะรับเมื่อรับไปได้แล้วเขาจะทำให้เกิดพลังงาน นั่นคือส่วนที่เราจะให้ อะโทนิก ไบโอซิมูเลนหรือพวกกลุ่มอะมิโนหรือสารกระตุ้นนะครับต่อมาก็คือธาตุสังกะสีสังกะสีจะเป็นส่วนสำคัญที่จะไปกระตุ้นให้เพื่อสร้างฮอร์โมนออกซินเพื่อฮอร์โมนออกซินก็จะเป็นส่วนในการที่จะกระตุ้นให้เกิดการทำงาน นี่คือกลุ่มปัจจัยเหล่านี้นะครับที่จะมาช่วยต่อสู้ ทุเรียนลำไยที่ชะงักการเจริญเติบโต ก็จะต้องใช้ปัจจัยกลุ่มเหล่านี้เจาะไปที่ใบที่ผลโดยตรง ย้ำว่าไปที่ใบและผลโดยตรงแต่เราต้องให้สัมพันธ์กับเรื่องของการจัดการน้ำด้วยให้น้ำก่อนแล้วพ่นปัจจัยเหล่านี้ก็จะทำให้การใช้ปัจจัยของเรามีประสิทธิภาพเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับพืชเศรษฐกิจของเราก็ยังเป็นในส่วนของลำไยเราก็ต้องย้ำประเด็นลำไย ในสาระตรงนี้ เชื่อว่าสถานการณ์ลำไยในตลาดปีนี้น่าจะราคาชัดเจนโดดเด่นก็น่าจะเป็นราคาที่ดีครับ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์พ่น 2-3 ครั้งทุกๆ 7-10 วัน และดินควรมีความชื้น High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว
ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่ม ปีละ 2-3 ครั้ง แก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิส ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพู ราไฟทอปธารา หรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้
หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอน2000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอน2000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอน2000 สวนฉันก็ใช้ซีเนกอน2000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ประกาศประกาศ เตือนการระบาดของเชื้อรา สาเหตุของโรคพืชรวมถึงโรคราใบติด และราสีชมพูของทุเรียน หยุดการระบาดทำลายของโรคพืชเหล่านี้ด้วยพาบิน พาบินเป็นสารที่ออกฤทธิ์ทั้งป้องกัน และกำจัดเชื้อราที่มีประสิทธิภาพสูงโดยพาบินจะซึมซับเข้าสู่ผิวพืชได้ดี จากด้านบนสู่ด้านล่าง กระจายได้ทั่วใบ จึงมีระยะปลอดฝนสั้นเพียง 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น ใช้พาบินที่อัตรา 100 ถึง 150 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นได้ทั้งใบ ดอกและผลเมื่อพบการระบาด พาบิน อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทเจียไตจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา เจียไตประกันคุณภาพ
สามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ประเด็นสาระวันนี้จะเปลี่ยนจากเงาะมาเป็นลำไยประเด็นของลำไยก็คือสภาวะการป้องกันหรือการแก้ไขภัยหนาวอันกำลังเกิดขึ้นในเวลานี้กับลำไยชุดที่จะเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคมการป้องกันภัยหนาวก็คือการใช้น้ำเป็นปัจจัยหลักเราจะต้องใช้น้ำเป็นตัวป้องกันอุณหภูมิในผิวดินไม่ให้ลดลงมา ถ้ามันหนาวหนักๆมันก็ต้องหนาวสิถูกต้องครับแต่น้ำนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการป้องกันได้เพราะฉะนั้นการปรับระบบวิธีการให้น้ำก็คือต้องเปลี่ยนมาเป็นให้ทุกเช้าหรือให้วันเว้นวันในขณะที่อุณหภูมิต่ำกว่า16องศาแต่ถ้าเป็น18 19 20ก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นอุณหภูมิตรงนี้มันจะอยู่ช่วงกลางคืนกับช่วงเช้านะครับผมย้ำว่าเป็นช่วงกลางคืนกับช่วงเช้าพอกลางวันมันก็จะเริ่มสูงขึ้นเป็น18 19 20ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ในข้อที่2ก็คือการบริหารจัดการน้ำให้น้ำในตอนเช้า น้ำที่เราให้นั้นเขาจะไปกระตุ้นเมื่อตกลงไปในพื้นดิน เขาก็จะเป็นส่วนที่จะไปดึงอุณหภูมิความร้อนจากใต้พื้นดินให้ลอยตัวขึ้นมาอันนั้นเป็นบทบาทหนึ่งส่วนที่สองก็จะไปกระตุ้นให้รากทำงานเพราะเมื่อรากได้รับน้ำเขาจะเหมือนกับเป็นแรงกระตุ้นให้ทำงาน เมื่อการทำงานของรากเกิดขึ้น ก็เท่ากับว่าการชะงักการเจริญเติบโตก็จะเป็นแค่กระจุกตัวสั้นๆไม่ใช่เป็นการกระจุกตัวระยะยาวอย่างเช่นวันนี้โดน อากาศหนาวเราให้น้ำไปปรับ พอช่วงสายบ่ายเขาก็ทำงานได้แล้ว แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาเกิดสภาวะเช่นนี้ติดต่อกันไป3วันมันจะมีผลกระทบต่อการชะงักการพัฒนาของผลทันที ดังนั้นการให้น้ำทุกเช้าถ้าเป็นไปได้หรืออย่างน้อยก็วันเว้นวันแต่มีเงื่อนไขว่าต้องให้ตอนเช้านะครับอันนี้เป็นวิธีป้องกันส่วนที่หนึ่งของส่วนที่ดำเนินการต่อถ้าท่านสามารถทำได้ ก็คือการจับลำไยอาบน้ำ ก็คือการพ่นน้ำหรือการสเปรย์น้ำ เรื่องนี้ เรามีงานศึกษาวิจัยไว้เป็นที่ยืนยันเพียงแต่อยู่ที่พี่น้องกรจะปฏิบัติได้หรือไม่ ผมเคยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ทั้งมังคุดจับมังพ่นน้ำก็ ตูดจีบก็หายไปลำไยที่ชะงักการเจริญเติบโตถ้าพ่นน้ำ จับเขาอาบน้ำตอนเช้า เขาก็พัฒนาได้หรือแม้แต่ทุเรียนนะครับในปีที่ผ่านมาที่ว่าทุเรียนกระทบแล้ง กระทบหนาวไม่มีครับกระทบแล้ง แล้วการชะงักการพัฒนาการเจริญเติบโตผลก็เกิดขึ้นเราก็ทำการจับทุเรียนอาบน้ำโดยการพ่นน้ำ ไปที่ภายในทรงพุ่มในลำต้นไทผลในตอนเช้าก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าร้อนจัดแล้งจัดหรือหนาวจัด กรณีของลำไยถ้าทำได้นะครับอันนี้ผมเองต้องพูดคำว่าถ้า คือบางท่านบอกโอ้ยหมอทุเรียนพูดอะไร พี่น้องเกษตรกรครับคือท่านทำไม่ได้แต่บางท่านหรือบางสวนทำได้ วิธีนี้จะช่วยได้อย่างดี ก็จะมีคำถามต่อเนื่องอ้าวแล้วมันจะไป พ่นใส่ปัจจัยได้ไหมพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าการพ่นน้ำหรือการสเปรย์น้ำเนี่ย เป็นการใช้น้ำอย่างเดียว ซึ่งมันก็เสียแค่ต้นทุนคือค่าไฟค่าน้ำมันหรือค่าแรงงานของเรา เราจะไม่ใช้ปัจจัยกรณีของการใช้ปัจจัยพ่นนั้นอยู่อีกเงื่อนไขหนึ่งอันนี้คือการป้องกันในลักษณะของลงทุนต่ำ คือการพ่นน้ำในตอนเช้า ประการต่อมาแล้วถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถปฏิบัติได้ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะเข้าไปสู่กระบวนการป้องกันด้วยกลุ่มปัจจัยล่ะ เรามาเริ่มต้นจากในส่วนของการใช้ปัจจัยในการแก้ปัญหาอากาศหนาวเย็นหรือ ความเย็นหรือการชะงักการเจริญเติบโต ในระบบทางดินเราใส่ปุ๋ยที่เราใส่ก็จะเป็น1500เราอาจจะร่วมกับปุ๋ยบำรุงผลเช่น 15 5 20 15 9 20 อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เรามีอยู่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคนเขียวจะเป็นปุ๋ยเรือใบไข่มุกจะเป็นในส่วนของปุ๋ยฟูจิเทค ปุ๋ยตากระต่ายหรือจะเป็นในส่วนของปุ๋ยบราวคอน คือมีทุกบริษัทที่อยู่ในเครือข่ายของชัยพฤกษ์15 5 20 15 9 20 15 5 25 ประมาณนี้ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งอาหารเสริมทางดินเราก็จะใช้ยูเรียเป็นตัวนำ1กิโล แล้วก็มี TK ซอย1 TK ซอย2เซอร์คอน และ TK ซอย5เอาถ้าเราจะประหยัดละก็มี TK ซอย1 TK ซอย2เซอร์คอนเซอร์คอนคือตัวหลักนะครับเซอร์คอนคืออะไรเซอร์คอนก็คือแคลเซียมสังกะสี ย้ำว่าสังกะสีจะมีบทบาทสำคัญมากในกรณีที่เราจะให้กับ ไม้ผลหรือทุกชนิดหรือแม้แต่ลำไย เซอร์คอนเป็นแคลเซียมสังกะสีทางดินเราก็ราดลงไป ในอัตราอย่างละ1ลิตรต่อน้ำ200ลิตร อันนี้ก็คือทางดินถ้ามีวัสดุคลุมก็คลุมไว้นะครับอันนี้คือทางดินส่วนทางใบนั้นท่านจะพ่นปัจจัยบำรุงท่านจะพ่นปัจจัยอะไรต้องไม่ลืมนะครับน้ำตาลทางด่วน หลายท่านพอบอกว่าน้ำตาลทางด่วนกูโคเมอร์คีโตวีฟีเวกูโค2010หรือจะเป็นมูจีแกอะไรก็แล้วแต่หลายท่านก็จะบอกว่าไม่ได้ มันจะเป็นโรคพี่น้องเกษตรกรครับท่านต้องเข้าใจนะครับว่าในปัจจุบันน้ำตาลทางด่วนเหล่านี้เขามีพัฒนาการให้มีความละเอียดแล้วก็ไม่ตกค้างอันนั้นคือส่วนที่1ส่วนที่2เราไม่ได้ทำการพ่นตลอดชั่วอายุของผล เพราะฉะนั้นโอกาสตกค้างนั้นไม่มี เราลองคิดดูครับว่าระหว่างมันชะงักกับไม่ชะงักเนี่ยเราจะเอาตัวไหน ผมเองทำงานทดสอบเรื่องนี้ในปีที่ผ่านมาเราทำตลอด3เดือน ตั้งแต่ผลอ่อนผลเล็กผลกลางผลโตจนกระทั่งเก็บเกี่ยวก็ไม่ได้เห็นว่าเขาจะมีโรคอะไรที่ตกค้างนะครับจึงยืนยันว่าบางครั้งเนี่ยความเชื่อในกระแสกับความจริงเนี่ยมันไม่ใช่ตรงกัน จึงคิดว่าจำเป็นมีน้ำตาลทางด่วนมีกรดอะมิโนมีสารกระตุ้น biostimulant จะเป็นในกลุ่มของสารอะไรก็ตามเช่นอะโทนิกไซฟามิน BK หรือกลุ่มปัจจัยทั้งหมด ที่สำคัญคือธาตุสังกะสี สังกะสีก็จะต้องให้เข้าไปใน ทุกๆครั้งโดยเฉพาะให้ก่อนหนาวให้ในระยะหนาวเราก็ควรดำเนินการเป็นปัจจัยกลุ่มสำคัญรวมถึงอะโทนิกที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาของเนื้อเยื่อของเซลล์อยู่ตลอดเวลา นี่คือปัจจัยที่เราจะดำเนินการ
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ